สวัสดีครับจากสวนลุงหมู ป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ลุงหมูร้องเพลงสักแป๊บหนึ่ง
ร้องเพลงถ้าเพลงหลองก็ได้
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะเดี๋ยวรอกันนิดนึงรอกันนิดนึง รอกันนิดนึงเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ย เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ไลฟ์ละ อ่ะ เมื่อกี้ลุงหมูซ้อมซ้อมคาราโอเกะนะครับซ้อมเพลงนะ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยว record วันนิดนึงนะครับวันนี้เป็นวันที่เอ่อยี่สิบห้าครับเดือนสาม ปีหกหกครับวันเสาร์ สองทุ่มเจ็ดนาทีแปดวินาทีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ลุงหมูตุ้ยพันไม้สาขาสองนะครับ ตั้งอยู่ที่สามพี่น้องแก่งหางแมวครับจังหวัดจันทบุรีนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์กันนะครับกับบรรยากาศด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น แปลงเลี้ยงพันไม้นะครับแปลงเลี้ยงพันไม้ใครสนใจก็ติดตามมาดูมาซื้อกันได้เลยครับ แล้วตรงนี้นะครับผมมีทุเรียน ลูกนี้กบหัวล้านครับ จากสวนบ้านเรานะครับจากสวนบ้านเราอันนี้แอมดูเรมผู้จัดจำหน่ายนะครับ อันนี้เป็นก้านยาวนะครับแต่พิเศษนิดนึงก็คือมาจากเกาะช้าง ก้านยาวจากเกาะช้างครับจากสวนสุปันทุเรียนเมืองตราดนะครับอันนี้ขุนนนท์ อันนี้ขุนนนท์ครับอันนี้มาจากคุณโอปิติพลนะ อันนี้มาจากคุณโอปิติพลที่จังหวัดระยองนะครับ อ่ะมาสามลูกนี้นะครับก็ อร่อยทุกลูกแต่ที่ที่เรามีประสบการณ์นะครับในการกินมากบหัวล้านนี่ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือ feeling ของการกินปีที่แล้วนี่ยังอยู่เลยนะ ขุนนนท์ก็ไม่ต้องพูดถึงเหมือนกันครับเข้มข้นนะครับนี่ลูกนี้นะแต่ลูกนี้มาเล็กนิดนึงนะครับลูกนี้มาเล็กนิดนึง แล้วก้านยาวก้านยาวก็จะเป็นทุเรียนที่ มันนำ นะครับ เดี๋ยวรอฝากไลฟ์ฝากแชร์นะครับ เพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้ยินเสียงกันอยู่เนาะ ได้ยินเสียงกันอยู่เนาะ ก็เดี๋ยว เรื่องการขายลูกทุเรียนนะครับของปีหกหกจากสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้เนี่ยครับปกติผมให้เข้ากลุ่ม ให้เข้ากลุ่มสั่งจองลูกทุเรียนสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ ค้นหาก็เจอนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขายในเพจ durian Lover Land นะครับ เดี๋ยวผมจะไปขายในเพจ Durian Lover Land นะครับ เพจ Durian Lover Land เนี่ยเป็น เป็นสวนทุเรียนนะครับที่ตั้งอยู่ที่พัทยานะครับก็จะเป็นอีก part หนึ่งนะครับที่เราจะเน้นในการขาย ลูกทุเรียนให้กับเพื่อนสมาชิก เอ่อ ทั้งนักท่องเที่ยวและผู้สนใจในออนไลน์ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว หลังจากนี้เนี่ยนะครับเรื่องนอกจากที่เราจะประชาสัมพันธ์ในเพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนประชาสัมพันธ์นะแต่ไม่ได้เน้นขายนะครับ แล้วก็อาจจะมีกลุ่มจำหน่ายเอ่อจำหน่ายสั่งจองลูกทุเรียน สวนลุงหมูตุ้ยพันไม้นะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเพจที่ผมจะเน้นขายแล้วก็ในการโปรโมททำโฆษณาเนี่ยนะครับผมจะไปอยู่ในเพจ Durian Loverland Durian Loverland นะครับ in พัทยาซึ่งเพจนี้เป็นเป็นเศษเป็นเพจที่ สร้างขึ้นมาพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อ รองรับสวน ที่กำลังจะสร้างแล้วก็จะ รองรับกับ ธุรกิจท่องเที่ยวในเมืองพัทยาในอนาคตที่เราสร้าง สร้างแผนไว้นะครับก็ เดี๋ยวจะเอามาขายเพจนี้มาจัดจำหน่ายให้เพื่อนสมาชิกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นไปเลยสำหรับเพจ Durian Loverland ของสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้นะครับ โอเค ลุงหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกหน่อย
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูครับเราเจออีกหนึ่งคืนครับคืนนี้เรามีอยู่สามสายพันธุ์ครับอ่ามีกบหัวล้าน
โบราณ
มีขุนนนท์แล้วก็ก้านยาวครับ
คุณนนท์ ก้านยาว จาก เกาะช้าง
นะเกาะช้าง
เอาอะไรก่อนดี
เออ
เอาอะไรก่อนดี
กบหัวล้านแล้วกัน
กบหัวล้าน
หอมฟุ้งดีกัน
จากสวนบ้านเราครับต้องบอก
ตรงนี้ตรงนี้ปิ้งเนี่ยเขาตัดถูกมันเลยเนี่ยปิ้งยังไม่ล้าวไม่แย้มเลยแต่แหมกลิ่นฟุ้งเลย
สวนนี้ปิงเลยนะ
อ่าตรงนี้ปิ้ง
โอ้โหโคบโบโบเลยนะ
อืม
โคบโบเลยนะ กบหัวล้านนี่หอมนะอ่าดูให้ดูเพื่อนสมาชิกดูทรงดูอะไรอย่างนี้นะครับดูทรง
ตรง ลองหอม ทรงคล้ายๆชะนีนะ
คงใช้ชะนี
อ่าทรงคล้ายชะนีแต่ตูดจะป้านหน่อยตูดจะไม่เหมือน
โปรดไม่เหมือนแต่ทรงคล้ายๆ
อ่าตูดไม่เหมือนแต่น้ำเหนือเหมือนทรงทรงเหมือนชะนีเลย
อ่าแต่ตัวไม่เหมือน อ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลยเอาจานเราไว้ก่อนนะครับนี่จานเราไว้ก่อน สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้วันเสาร์นะก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันนิดนึงนะครับก็ ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับคือกบหัวล้านนะครับจากสวนบ้านเรานะครับจาก จังหวัดระยองนะครับ สวนบ้านเรานี่เป็นสวนทุเรียนที่มีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์เยอะแยะมากมายที่ เรียกว่าปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปออกทริปจากสวนบ้านเรามาทริปหนึ่งที่มาเลเซียนะครับต้องบอกและยอมรับเลยครับว่า เรื่องการกินทุเรียนนี่ผมยอมแพ้เลยยอมแพ้สวนบ้านเราเลยคือ กินทุเรียนเก่งมากกินทุเรียนเก่งมากนะครับ อ่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับลูกนี้ก็โอเคลูกนี้มาจาก I am Durian นะครับจากคุณแอนดี้นะครับ ก็เป็นผู้ส่งมาให้นะครับวันนี้ ไส้แห้งนะ
แห้งใส่ขาวดีกัน
ไส้แห้ง ไส้แห้งไส้ขาวนะครับ เบื้องต้นดูเนื้อละเห็นเนื้อละ กบหัวล้านใครสนใจต้นพันธุ์ผมมีต้นพันธุ์นะครับผมมีต้นพันธุ์แหละนะพันธุ์นี้ก็ สนใจอยากปลูกลองดู สี ซีดเลย คือกบหัวล้านเนี่ยเราเคยกินอยู่แล้วไงอ่าใส่จานครับเดี๋ยวลงมือใส่จานนิดนึง กบหัวล้านเนี่ยเราเคยกินอยู่แล้วนะครับผมรู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของเขาเป็นยังไง
อร่อยครับกบหัวล้าน
อันนี้อันนี้ครับนี่ครับ โอ้โหสี สีแบบสีสีสีแบบ ชวนเลยอะชวนเลยกบ
ชวนรับชวนทานแล้วชวนทาน
ใช่นะครับอ่ะเอาอีกสักภูหนึ่ง วาบเลย แกะง่ายเนาะ
อย่างง่าย สุก เอาไปดี
เอาไว้ไว้ในนี้เลยก็ได้ครับไว้ในดวงงูใช่ไหม
เอานี้ดีกว่า เอออันนี้ดีกว่า ถูมันแคบเลย
อยากกินบ้างสั่งซื้อที่ไหนนะครับก็ ติดตาม กลุ่มของเราไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตาม เพจของผมนะครับเพจของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะเป็นdurian Lover Land นะ เดี๋ยวเราจะขายลูกทุเรียน อยู่ในเพจนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมอาจจะแชร์ไปในเพจของเราว่าเพจที่เราจะเน้นจัดจำหน่ายลูกทุเรียนเน่ะเป็นเพจอะไรคือตรงจริงกับผมมีกลุ่มนะครับ จำหน่ายลูกทุเรียนลุงหมูป้าตุ้ยนะครับ
เนื้อแห้งดีเกินครับโอ้โหเนื้อแห้ง
แต่กลุ่มเนี่ยมันทำโฆษณาไม่ได้ มันก็เลย ทำที่เพจด้วยทำที่กลุ่มด้วยนะครับ โอ้โห
เนื้อแห้งดีมาก
ไม่แห้งดีเนาะ
ต่อไปก็ขุนนนท์เลย
ขุนนนท์ขุนนนท์ สีสวยเดี๋ยวเอาไฟส่องก่อน อ่ะขุนนนท์อันนี้มาจากคุณโอปิติพลนะครับ ลูกนี้ย่อมหน่อยเนาะ
ยอมยอม
ย่อมหน่อยนะ
เล็กหน่อย
เล็กหน่อยปกติลูกเบลเลอร์เลยนะ
ใช่
อ่าทุกท่านบอกว่าน่ากินอย่างเลยนะครับน่ากินน่ากิน
กบโคราชน่ากินอยู่แล้วครับตระกูลกบในทุกกบแล้วครับอร่อยทุกกบ
กบหัวล้านเขาเขาดังอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่
เขาดังอยู่แล้วด้วยนะ คือถ้าใครได้กินกบหัวล้านสักครั้งหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่า คุณปลูกแน่นอนอ่ะบอกอย่างนี้เลย คุณปลูกแน่นอน อ่าขุนนนท์ เป็นยังไงนิ่มไหมเนี่ย
ใช้ได้ถูกหำหามอร่อย
สุขหามนะ
แต่ก็นิ่มแล้วนิ่มแต่นิ่มไม่มากแต่ยังหาม
นิ่มไม่มาก
แต่อร่อยนนกินหำหามไม่อร่อย
ขุนนนท์ ต้องบอกว่าขุนนนท์ลูกนี้ลูกเล็กนะจริงๆเขาลูกใหญ่นะครับ
ครับ
ลูกนี้ได้ลูกเล็กมา เดี๋ยวรอนะ ผมว่าปีนี้เนื้อทุเรียนเป๊ะๆกันทั้งนั้นเลยนะ
เป๊ะๆนั่นเลย
เป๊ะๆกันเลยเนาะ แต่เรื่องรสชาติอยู่ที่สวนนะ
อืม
เรื่องรสชาติอยู่ที่แต่ละสวน
คุณนนท์
แต่เรื่องความเป๊ะนี่ความ
ต่อไปก็ก้านยาว
ก้านยาว จากสวนสุปัน
รตุปัน
อ่าคุณก๊กคุณก๊กส่งมาให้
ทุเรียน ทางตาด
โอ้โหโบ๊ะเลย
สุกแล้วเมื่อคืนยังไม่สุกเลย
เมื่อคืนยังวันนี้เอาเลยเลย
วันนี้สุกแล้วอากาศร้อนดีมากโหเดี๋ยวหาช่องดีก่อน
หาช่องก่อน
ก้านยาวมันกลม เดี๋ยว เจาะไม่ดีแล้วโดนเนื้อเละ โดนเนื้อแล้วผ่าเนื้อไม่สวย ต้องดูร่องโพที่ดี
จากเนื้อดีๆกลายเป็นเนื้อเละนะ เละเละไม่ใช่เละเพราะเนื้อมันเละนะเละเพราะมีดเนี่ย
ไม่ต้องมีด
เละเพราะมีดเนี่ย ก็ทุเรียนนะครับก็ แนะนำว่ากินมีเริ่มมีกลิ่นเริ่มเคาะหลวมก็กินได้เลยนะ ราคาเท่าไหร่ต้องถามคุณสุปันอันนี้มาจากคุณสุปัน สามร้อยแปดสิบป่ะจำไม่ถ้าจำไม่ผิด อันนี้คุณสุปันให้มาครับให้มา <laughs> เลยไม่ได้ซื้อให้มากิน ต้องถามเขาอีกทีหนึ่งนะต้องถามเขาอีกทีหนึ่งอันนี้เขาให้มาให้มา ให้มากินกันนะครับให้มากินให้เพื่อนสมาชิกดูกัน ขอบคุณมากเลยนะ ตรงนี้กลมดี ลุงหมูเร่งอยู่นะครับลุงหมูเร่งอยู่นะ วันนี้ผมโพสต์ที่ไปกินที่มาเลคราวที่แล้วเนาะ ที่มาคนปอกปอกเปลือกเขาอะ เอามีดจับปั๊บปั๊บปั๊บเฉาะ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 แล้วก็เอามีด
ทุเรียนมันสุกหล่นครับปอกง่าย
แล้วก็เอาแล้วก็มีดทุบปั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 บให้มันมันย่น
ทุเรียนหล่นปอกง่ายครับ ทุเรียนตัดเนี่ยมันจะปอกยาก
ปานิดหน่อย
อืม
ปอกไม่ดีก็เละ ปอกไม่ดีก็เละ
ผม
มาจากมาจากตราดด้วยเนี่ยมาออกมาจากเกาะช้างด้วยเนี่ยเขาต้องบอกว่า
มาแล้ว
ลูกใหญ่ดีเหลือเกินอ่ะเข้าเนื้อไหมเนี่ยเหมือนจะเข้า
ข้าวข้าวอ่ะ
เข้าไหม
ข้าวมานิดนิดหน่อยหน่อยมันกลม
นิดๆหน่อยๆนะ
ของปกติทุเรียนธรรมชาติ
ของปกติ ของธรรมชาติ ก้านยาวครับลูกนี้เพื่อสมาชิก ก้านยาวเนี่ยคนปลูกกันเยอะนะ ปลูกกันเยอะนะครับ แต่ก้านยาวเนี่ยเป็นทุเรียนที่ทรงไม่ปลูกใหม่ๆไม่ค่อยจะอะไรจะสวยหรอกนะ
ก้านยาวกินกินเปอร์เซ็นต์นี้อร่อยครับ
เปอร์เซ็นต์นี้นะ
เปอร์เซ็นต์นี้อร่อยครับแก่เกินไปก็ไม่อร่อยแป้งมันแยะ
โอ้โห
กินเปอร์เซ็นต์นี้สุดยอดเลยครับ ก้านยาวถ้ากินเปอร์เซ็นต์ถ้ากินเปอร์เซ็นต์นี้ครับอร่อยมาก
ดูมัน มันจะมีระยะกิน
ใช่
เป็นรูปหัวใจเลยอ่ะเป็นรูปหัวใจเลยนะครับ เป็นรูปหัวใจเลย ก้านยาว ดูเนื้อใกล้ๆ
ก้านยาวให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเจ็ดสิบกว่าป่าแปดไม่เกินแปดสิบอร่อยมากกันยาว
ที่ตัดนะ
อ่า
ที่ตัดนะครับ
อร่อยมาก
โอ้โห
อย่าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มนะ
คือไม่กินไม่กินสุกหล่นอ่ะไม่ไม่กินสุกมาก
อ่า ครับ
คือตัดเนี่ยต้อง
ไม่กินแก่จัดมาก
ไม่กินแก่จัดต้องตัดแบบมีระยะตัดนะก้านยาวเนี่ยนะ
อ่านี่ครับเห็นไหมยานี้อร่อยมากยาว
แค่เห็นก็จี๊ดแล้วเนี่ยโอ้โหดูสามสายพันธุ์นิดนึงดูวางกัน เรียงเรียงนิดนึงนะครับ
ครบแล้วครับสามสายพันธุ์
อ่ะสามสายพันธุ์นี้ครับกบหัวล้าน
อืม
ขุนนนท์ต้องบอกว่าขุนนนท์เขาลูกนี้ได้ลูกเล็กนะจริงเขาใหญ่กว่านี้
ลูกมันเล็กเดี๋ยวไอ้ภูเนื้อมันจะเยอะหน่อย
แล้วก็ ก้านยาวนะครับ ก้านยาวทรงหัวเนี่ยแหละนะครับแต่ ปลูกที่เกาะช้างนะครับอ่ามันก็เลยเป็นก้านยาวที่พิเศษนิดนึงเพราะว่าอยู่ที่เกาะนะครับอยู่ที่เกาะ เอาเลยไหม
เอา
อืมอยากกินแล้วเนี่ยแต่ผมจะกินกบหัวล้านก่อนนะ ผมจะกิน สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับอ้าวโอมาดูอยู่ด้วยนะหมูคุยกับโอนะ
ครับสวัสดีครับคุณโอครับโอ้โห ใช้ได้ครับคุณทุเรียนคุณส่งมาให้เนี่ยโอ้โห
เอ้ยโอโอนี่โอโอโอ
โอไหน
โอทำที่
โอทำที่โอ้โหนึกว่าโอปฏิพลแหมผิดโอละแต่ว่ามันเป็นไรครับ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ทีมทีมงานทีมงานของเราไปทำที่อยู่ที่ที่ด้วยนะสระแก้ว
อ๋อทำที่ใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้อยู่สักแก้วนะโอเนาะ
<laughs>
มาทานไปพร้อมๆกับลุงหมูเลยนะโอนะ
ครับผม
เดี๋ยวหมูจะทานเผื่อให้คอยกลืนน้ำลายนะ
อ่ะ กบหัวล้าน
กบโบราณ
จากสวนบ้านเราผู้จัดจำหน่ายคือ
นี่ครับเนื้อ
ไอ แอม durian ครับ
ดูเนื้อสุดยอดเลยนี่กันยาวโอ้กันยาวรสเนื้อนี้ครับโอ้โหอย่าโผล่กันเลยทั้งเหนียวทั้งหวานทั้งมัน
เห็นสีแล้วใช่เลย
อืม
แต่ผมจะกินนิ่มๆนะ
อ่า
ผมขอกินตรงนี้เลย
เอาเลย กบโบราณเนี่ยมันต้องพูดถึงเนื้อแยะเม็ดรีบเม็ดตายดี
กบหัวล้านครับเพื่อนสมาชิก
ครับดูเนื้อเนื้อเป็นก้อนไหมครับ อ่าดูเนื้อ โอ้ เนื้อผ่ามาดู นะเนื้อน่าทานไหมครับ
เนื้อเนื้อเนื้อโหอร่อยอ่ะ
แหมครับได้คำนี้ครับโอ้โหคำใหญ่ไป
อืม
อ้าวโอ้ทานพร้อมกันนะ อือหือโอ้ยอร่อยอย่าบอกใครเชียว
<laughs>
โอ้ยอร่อยมาก กับโบราณเนี่ยสุดยอด อือหือ
อร่อยอ่ะอร่อยมากอ่ะ
อร่อยอร่อย
เอ่อ
เนื้อมันแห้งดีเกิน
เนื้อแห้งเนื้อแห้ง
อืมหวานมันดีเกิน
คือต้องบอกเนื้อแห้งเลยนะ
อืม
เนื้อแห้งหวานมัน
อืม
หวานมัน เดี๋ยว
ทานแล้วอยากทานอีกครับ
อันนี้กินนิ่มเนาะ
อืม
อันนี้
อือหือ
ผมกินอันนี้นี่กินอีกภูหนึ่งอู้ภูนี้นิ่มกว่า ภูนี้นิ่มกว่า
เอาเอาไปเนี่ยเนี่ยเอางี้แกะให้แล้ว
แกะแล้วอ่ะ
เป็นที่ไปเลย
อยากกินทั้งคำเลย
ต้องกินตรงอย่างนี้มันถึงจะมันถึงจะได้รสชาติ
อื้อหือ
ไปกินเล็กน้อยไม่รู้รสชาติถ้ากินเนี้ยเต็มปากเต็มคำอร่อยมาก
อื้อหือ
นะ สุดยอด
มีความเป็นครีม
ทำเป็นครีมหวานแบบ
ตอนเคี้ยวมีกรุบๆนิดๆนะครับ
อ่ามันหวานมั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 นไม่ได้หวานแหลมเหมือนน้ำตาลทรายนะอืม
มันไม่ได้หวานหรอหวานละมุนหวานละมุน
หวานฉ่ำหวานฉ่ำ
หวานละมุนฉ่ำครีม
อืม อืม อร่อย รสชาติดี
รสชาติดี กินอีก
นี่ถูกในปิ้งนะปิ้งยังไม่ล้าวไม่แย้มเลยเนี่ย
ลงเปิ้ง
เรียนเขาตัดเปอร์เซ็นต์จัด
โอ้โห อร่อยจริงอ่ะ
ตัดมาคืนสุกเลยเนี่ย
ไม่ผิดหวังเลยอ่ะลูกนี้ อือหือดูเลยดีกว่า
หมูเอาดีสักหน่อยเลยได้ไปซี่กันแล้ว
สุดเลยอ่ะ กับผลร้านลูกนี้
นี่ครับดูเนื้อเขา
ละมุนละมุนผมบอกนี่ละมุนไม่ได้ดุดัน ไม่ได้ดุดัน
ไม่ดูดันแต่ก็เข้มข้นเลยฮะ
ละมุนละมุน
ก็เข้มข้นนะ
อืมเข้มข้น
เออ เนี่ย
เช็ดมือ อร่อย
โอ้หวานเจี๊ยบเลย
อ๋อกลางกลางเข้มแต่
อืม
คือเข้มของเราเนี่ยผมบอกนิดนึงนะ ผมกับลุงหมูเนี่ยเรากินทุเรียนหลายเลเวลมาก เพราะฉะนั้นเวลาลุงหมูประตูคนไม้พูดเนี่ยกลางๆเนี่ย คือกลางๆแบบจาก หลายร้อยพันนะ จากหลายร้อยพันแต่คนเพื่อนสมาชิกที่กินทุเรียนไม่เคยมากอาจจะบอกว่าโอ้มันเข้มจัง แต่ของของเราในเลเวลกลางๆของเราเนี่ย กลางๆจากไอ้ทุเรียนร้อยพันนะที่กินกันแต่ละปีเนี่ยนะอ่ะ ต่อไป
คุณนอน
ขุนนนท์
คุณนอนอันนี้มันสุกสุกยังไม่แยะนะแต่
สุกยังไม่น้อย
แต่ก็ใช้ได้แล้วนิ่มแล้ว
พอสุกพอสุก
พอสุก
พอสุกอ่ะให้ดูซิขุนนนท์นิ่มหน่อยๆนิ่มหน่อย
นิ่มหน่อยนะ อืม นะ ได้ความมัน
ๆ
เนาะอร่อยเนาะ ได้ความมันแล้วหวานแหลม
มันหวาน
อันนี้จะหวานแหลม
หวานหวานแหลม
อืม
อันนี้กินมากไม่ได้เนี่ยเพราะว่า
นะ
คุณภรรยาผมเขาจะกิน
อร่อยครับคุณนนท์ลูกนี้อร่อยมาก
เนี่ย ร่อนดีร่อนดี
หวานมันหวานแห้งๆเหนียวเหนียวอ่ะ
เนื้อแห้งดีอ่ะ
เนื้อมันแห้งๆเหนียวเหนียวอ่ะแล้วหวานอร่อยคุณนนท์เนี่ย เอ่อกบเนี่ยจะออกฉ่ำหน่อย
อืม
อืมอันนี้จะแห้งเหนียว อืม
อืม เม็ดรีบไปตาย
กบหัวล้านจะออกฉ่ำหน่อยอันนี้แห้งแห้งเหนียวนึบเลย
เม็ดรีบไปตาย
แล้วก็หวานหวานเจี๊ยบเลย
เม็ด
อืม
โอ้ย
เนื้อเหนียวดีกัน
ปีนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะขุนนนท์นะ
อืม อืม
ปีนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ทีนี้รสชาติดีมาก
แห้งอ่ะเนื้อแห้งอ่ะ
นนแยกเม็ดแบะ
เนื้อแห้งอ่ะอ้าวลุงหมูมีเม็ดผมไม่มีเม็ดผมไม่ตาย
เนี่ย อืมอร่อยครับคุณนนท์เนี่ย
เหลืออย่างเงี้ยเหลือนี้เนาะ
ได้ มันได้ความหวานความมันความเหนียว
หวานมันเหนียว
แล้วก็เนื้อแห้งอืม
อ่า อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อืม
เอา ไหนดีนี่นะผมให้เพื่อนสมาชิกดูนะ
อืม
ต้องบอกว่าลูกนี้ลูกมันเล็กนะจริงๆลูกมันใหญ่จริงๆลูกมันใหญ่กว่านี้นะครับ
ลุงเล็กจะอร่อย จะอร่อย อร่อยมาก ต่างกันเลยรสชาติครับผิดกัน นี่หวานหวานมันเหนียว อันนี้ <coughs> หวานมันแต่เนื้อออกเอาทำหน่อย
หวาน
อืม
อย่างที่ลูกหมูเราหวานมันเหนียว
อืม
ขออนุญาตนะดูดูขออภัยนะที่นี่นะ สารละมุนอีกแล้ว ละมุนอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตกินให้ครบก่อน
อืมครับมีเนื้อแยะดีเกินนี่
หวานมันเหนียว แบบมันเหมือนกินครีมแน่นๆด้วยนะเป็นครีมแน่นๆ
อืม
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 อือ
เพลิน
ละเมียดมากอ่ะ
นี่หวานฉ่ำอันนี้หวานเหนียว
หวานเหนียว
อืม
หวาน
อืม
โอเค คนละ feeling นะ
อืมทำเรื่อง
คนละ feeling เดี๋ยวจะมาตบนี่อีกอันนี้ก็อีก feel หนึ่งเลย
ตบด้วยก้านยาว
ก้านยาว
นี่สุดยอดแล้วครับก้านยาวเนี่ย ใครทานกันก็ ใครใครคอก้านยาวนะชอบทานก้านยาวเนี่ยทานรสชาตินี้
อืม
ทานเปอร์เซ็นต์นี้ อร่อยมาก
อ่า วิศวรรณสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณตะวันครับ
อ่า
อืม
ไม่ได้เจอกันนานนะพี่สุวรรณเขา
โอ้
ถามผมว่าก่อนหน้านี้
อืม
บอกว่า ไม่ไหวแล้วรอลุงเราเมื่อไหร่จะไลฟ์ผมก็บอกว่า
<laughs> เนี่ยเนี่ยต่อไปเนี่ยจะไล่เรื่อยเนี่ย
จะไลฟ์อยู่
ไล่ไปเรื่อยๆนะเนี่ยเมื่อคืนก็ไล่คืนนี้ก็ไล่เนี่ยติดติดกันสองคืนละ
เออสองคืนเดี๋ยวรอสุกอีกอ่ะมันก็มาเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆตัวนี้มามามาคอยคิวเป็นแถวแล้ว
อ่า
อาจจะเกือบทุกคืนแหละตอนเนี้ย
<laughs> อ่ะก้านยาว
เอาแล้วครับตอนนี้
ก้านยาวเกาะช้างนะครับถ้าจะทรงหวนนะจะเกาะช้างนะครับจากสวนสุปันส่งเข้าประกวดในคืนนี้นะ
เอาเอาไปเม็ดเลย
ต้องเม็ดอยู่แล้วต้องเม็ดอยู่แล้วก้านยาว
หมูก็เม็ดเหมือนกันนี่ เมื่อคืนจะรีวิวรีวิวไม่ได้เนื้อยังไม่นิ่มยังไม่สุกอันนี้นี่สุกแล้วนะสุกจะยัง
โอ้โห
ยังเป็นกรอบนอกนุ่มในอยู่นะฮะแต่ว่าก่อนยาวกินรสชาตินี้นะ
โอ้โห
กรอบนอกนุ่มในเนี่ยจะอร่อยมาก
คือสามลูกนี้อร่อยคนละแบบเลยอ่ะ
เออการยำได้ความมันไง
อืม
ความมัน ความมันความหวานความเนื้อละเอียดเนื้อมันเนี่ย
มันมันมันต่างด้วยนะ
อืมเนาะ ต่างไปเลยอ่ะ
มันได้ความเป็น
อันนี้โดดไปเลยมันหวาน เหนียว
แต่มันด้วยความละมุนด้วยนะ
มันละมุนเนี่ย
อืม
อืมเนี่ยกันยามนะเนี่ยเนี่ย ใครรสชาติใครชอบหวานมันก็ต้องกันยาวเลย
อืม
อร่อยมาก
โอ้โห
นะ เนี่ยสามสามสายพันธุ์เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันเลย
อืม
แต่ความหวานใกล้เคียงกัน
อ่ะพูดถึงความหวานเนี่ยสามตัวนี้ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันหมดเลย อืม
ใกล้เคียงกันแต่สัมผัสแรก
อืม
ก้านยาวมันนำ
ยาวมันนำ
อันนี้จะหวานฉ่ำๆหน่อย
อันนี้หวานฉ่ำหน่อยนี่หวานอันนี้หวานแห้งๆเหนียว
อืม แต่แต่อันนี้ก็เหนียวเหมือนกันนะ
เหนียวกันยามเหนียวอยู่แล้วแต่ความมันนั้นมันแยะกว่าตัวนี้ไง
ก้านยาวเหนียว อืม
แยะกว่าขุนนนท์
โอ้โหสามลูกนี้ต้องบอกว่าสวนสวนสุปันคุณคุณกุ้งตัดทุเรียนได้เปอร์เซ็นต์มากนะ
กันยาวกันยาวนะถ้าคุณได้ท่านเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุนได้ทานกันยาวระยะนี้นะ แล้วเปอร์เซ็นต์นี้นะโอ้โหคุณไม่อยากทานพันธุ์อื่นแล้ว
อืม
ทานแล้วอร่อยจริง
ต้องมันต้องมันต้องมีเปอร์เซ็นต์ตัดที่ถูกต้องอ่ะ
ๆถูกต้องครับอย่าแก่จัดกันยาวอย่าให้เกิน
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัดยังไงก็สักสามคืนสี่คืนอย่างเงี้ยอืมสุกเนี่ยเออไม่เกินห้าคืนอ่ะโอ้โหอร่อยมากกันยาว
สุกใช่ไหม อืม
อือ
อร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
ลอยลอยลอย
ตัดเป็นชิ้นๆทานเลยเลย
ก้านยาว
เนื้อมันแยะกันยาว ได้ความมันความเหนียว
อืม
หวานอร่อยมาก
อืม
ตัวนี้ไม่มีกลิ่นออกนะ
ยังไม่กินยังไม่มีกิน
ที่เราผ่าทานตอนเนี้ยยังไม่มีกลิ่นหอมนะ
อ่า
อ่าแต่ถ้ากบหัวล้านเนี่ยหอมฟุ้งเลย
อ่า
อืม
ขุนนนท์หอมนิดหน่อย
อ่าสุกระยะเดียวกันหมด
อ่าแต่ก้านยาวยังไม่มีกิน
ยาวยังไม่ออกกลิ่น
อ่า
กันยาวต้องพึ่งเนี้ยจะออกกลิ่นหอมแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม
หมูพายหน่อยครับจะกิน
เนื้อมันแห้งครับเนี่ยนะ
แห้งมากอ่ะ
เนี่ย
คือผมพูดเลยนะปีนี้
ธรรมดาเนื้อเนื้อเนื้อที่สามสายพันธุ์เนี่ยกันยาวเนี่ยแห้งก็หมดเลย
คือต้องบอกเลยนะ ผมผมว่าปีนี้เป็นสวรรค์ของนักชิมเลย
ผ่ายังไม่ เนี่ย ผ่าออกมาเนี่ยไม่เลอะมีดเลยเนี่ยเม็ดเม็ดร่อนหมดเนี่ยเห็นไหม
ปีนี้เป็นสวรรค์ของนักชิมเลยเพราะว่า
เอาไป
เพราะว่าทุเรียนเนื้อแห้งมากคืออากาศมันได้
กัดมันได้รสชาติได้รสชาติได้
อากาศมันได้อืม ปีนี้ทุเรียนอร่อยเยอะหลายพัน
กัดได้รสชาติได้น้ำได้โอเคไม่ไม่ไม่รัดอ่อนโอเคเนื้อนี้สุดยอด
ดูดิโอ้โห
ทานกันยาวแล้ว
อร่อยเลยอะ อร่อยแบบก้านยาวอ่ะผมจะพูดไง
เพลิน
เพื่อนสมาชิกอร่อยแบบก้านยาวระยะที่ถูกต้องอ่ะ
อืม
หลายคนอาจจะกินก้านยาว เคยกินก้านยาวแต่ อาจจะกินในระยะที่ไม่ใช่จุดสุดยอดของเขาแต่ไอ้ก้านยาวลูกเนี้ย มันอยู่ในจุดที่มันมันสุดยอดอ่ะ ไประยะที่ไม่เลยไม่อะไรเลย
มันจริง
คือกระยักกำลังกินแบบโอ้โห ต้องบอกเลยนะว่าใครสั่งซื้อไปถามคุณสุปันได้เลยสุดทุเรียนบางตาลนะ
คุณทานแล้วคุณจะติดใจเลยฮะ
เออแบบโอ้โห
กันยาวตัวนี้ทานแล้วติดใจมาก
ยอมเลยอ่ะคือต้องบอกว่าทั้งสามลูกนี้ยอมเลยนะ
ยอม
คือปีนี้เป็นทุเรียนที่เราตั้งแต่รีวิว
ปีนี้เปิดหัวมาตั้งแต่ลูกแรกเลยยังไม่มีหลังทั้งลูกเลยโอ้โหอร่อยทุกลูกเลย
โอ้โห มัน ไม่มี
เอาอร่อยทุกสายพันธุ์เลย
ไม่มีลูกไหนถูกโยนลงกล่องเลยมองงี้
ไม่มี
โอ้โหเปิดมาที่สี่วาวทุกตัวเลยตั้งแต่ต้นปีแล้วอ่ะ
ได้เปอร์เซ็นต์หมดเลย
อือหือ ก้านยาวนี่อร่อยมาก
อร่อยนะกันยาว
ลูกหมูผสมไปผมหน่อยครับกดนี้จากนี้หน่อยครับ
สมแล้วอันนี้อันนี้หวานหวาน
ผสม มันมันมันน้ำมัน
หวานมัน อันนี้ออกฉ่ำนิดนึง
อ่าเดี๋ยวกับโหร้านผสมก้านยาว
มี เออกบหัวล้านเนี่ยมันจะมีความกรุบกรอบตรงไส้นิดนึง
อืม
เออ อีกไส้ เนื้อเข้าแห้งเหมือนกัน
เนื้อแห้งเนื้อแห้งนี่กบเลยเดี๋ยวผมจะกินประกบนี้เลย นี่
ส่วนติดเม็ดนะครับจะติดกรุบกรอบเพิ่มรสชาตินิดนึงอ่า
นี่ ผมจะเติมมันเลยนี่ผมจะกินเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์เลยเนี่ย
อ่า อืม
กินเลยแล้วกัน
เห็นไหม เม็ดเม็ดร่อนนะ ข้างในเนื้อเข้มไอ้ต้นติดเม็ดน่ะเนื้อจะเข้มกว่าข้างนอกอีก
อือ ยอมเลย
อืมอันนี้ด้วยความหอม
หอมและได้มันมันโอ้มาบวกๆเลย
อืม
อือ เป็นปากมันทำมากเลยแบบอือหือมันแบบ ไม่จะบรรยายไง
อืม นมยายแล้ว
กินพร้อมๆกันเนี่ยกินพร้อมๆกันเนี่ยไม่รู้จะบรรยายเพราะเพราะว่าที่ผมกินพร้อมกันไปนะเพราะความหวานมันใกล้เคียงกัน
อร่อยทั้ง ความหวานพอกันหมดเลย
แต่ character นำมันต่างกันเวลามันกินพร้อมกันมันผสมผสานกัน ตอบยากเลยคือมันนัวในหัวมากนะครับอ่ะลุงหมูสรุปเลย
ครับ
วันนี้หมดเลยเหรอ
สามลูก หมดแล้วครับหมดแล้วครับสองภู
หมดเลย กบหัวล้านหมดเลย
หมดแล้วฮะอร่อยผมร้าน
อร่อยจริงอ่ะขุนนนท์ถนนนท์ที่ผมกินไม่เยอะเพราะว่าคุณภรรยาบอกว่าต้องเก็บไว้เขากิน
คุณนนท์ เขาชอบ
เขาชอบ
ป้าตุ้ยชอบมากแล้วก็คุณลูกสาวชอบเหมียวชอบ
อ่าแล้วก็ก้านยาว
แล้วก้านยาวเนี่ยของโปรดเขาเลย
คือต้องบอกครับว่า ทุกตัวในนี้ผมมีต้นพันธุ์จำหน่ายหมดนะเรามีต้นพันธุ์จำหน่ายหมดอ่ะลุงหมูสรุปในค่ำคืนนี้หน่อยครับให้กับเพื่อนสมาชิกได้ดูกัน
ครับขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกคืนนี้ที่เราได้ดูลุงหมูรีวิวสามสายพันธุ์นี่ เยี่ยมทุกสายพันธุ์เลยครับอร่อยมากขอบคุณมากที่ส่งมาให้ลุงหมูได้ทานแล้วก็ได้ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเนื้อดูรสชาติกัน
อืมนั่นมัน อืม
สุดยอดทั้งสามสายพันธุ์เลยครับซื้อไปปลูกได้ครับรับรองว่า อร่อยแน่นอนดีแน่นอนครับเนื้อไม่
ผมพูดเลย
เนื้อไม่แฉะเนื้อไม่แกน ไม่เป็นไส้ซึม อร่อยครับ
อร่อยนะบอกเบอร์เลยครับใครสนใจสนอยากจะปลูก
ถ้าสนใจ ติดต่อมาสามเบอร์นะครับเบอร์แรกศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าแล้วอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับเรามีอยู่สองสาขาสาขาที่เรารีวิวอยู่นี่อยู่ตำบลสามพี่น้องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีห่างจาก สาขาแรกสาขาหนึ่ง เก้ากิโล
ครับผม
นะครับ
ได้เลยก็บอกว่า ไม่ผิดหวังแล้วผมบอกเลยว่าปีนี้นักชิมทุเรียน คุณ happy แน่นอนเพราะว่าทุเรียนเนื้อแห้งเนื้อดีมาก
ดีมากครับ
เนื้อแห้งเนื้อดีมาก ถ้าชะนีปีนี้คงใส่ระเบิดระเบ้อเลย
โอ้โหชะนี
ถ้าชะนีคงใส่ระเบิดระเบ้อเลย
ชะนีเดี๋ยวเดี๋ยวทำมีชะนีมาโอ้โหที่เรารีวิวไปแล้วลูกนึงแต่หลายหลายวันแล้ว
อ่า
ของของคุณปันเนี่ย
อ่า
หมูอร่อยมากชะนีโอ้โหมันหาสถิติยากเลย
ใช่เดี๋ยวทีวีต้องรอดูหลายๆสวนเลยคือตือต้องบอกว่าปีนี้ชะนีโหดมากแน่นอน นะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้กับเราลุงหมูตุ้ยพันไม้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ